เอศักดาคม
SD1 Thailand
Hello Solar
มันเป็นตำนานตั้งแต่ปู่ย่าตายายเรื่องมีปอบ
เหมือนเขาแลบลิ้น คือท่าทางคือปอบ
คนที่เขาคิดว่าเป็นปอบ ยังมีชีวิตอยู่ครับ และ อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ด้วย
ตอนนี้สภาพบ้านคือเขาเรียกว่าบ้านตกยุค
บ้านตกยุค หมดพลังว่างั้นเถอะ
หมดพลัง
มันเป็นผู้หญิงใส่ผ้าถุง
ตรงไหนลูก
อยู่ตรงต้นกล้วยตรงนู้นค่ะตรงนั้นเลยพี่เจ
นี่นะ
ใช่ลักษณะเขาคล้ายๆหญิงชาวบ้านแล้วก็ปากเลอะ
เลอะอะไรกินอะไรมา
เหมือนเลือดเหมือนสิ่งปฏิกูลอะ
กินขี้
คล้ายๆว่ะพี่ตรงๆเหมือนเลือดเหมือนสิ่งปฏิกูลเหมือนแบบ มันเลอะอะมันไม่ใช่สิ่งดีอะ น้องอะเหมือนกำลังที่จะโดนเล็ง เป็นตัวเต็งคนต่อไป
สวัสดีครับตอนรับเข้าสู่รายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะวันนี้เราอยู่ที่พนัสนิคม
พนัสนิคมชลบุรี
ชลบุรีฮะซึ่งเป็น เขาเรียกอะไรเป็นชุมชน โบราณ
เก่าเลยใช่ไหมหนูก็รู้สึกอย่างนั้น
แต่เรื่องในวันนี้เนี่ยโอ้โหผมฟังแล้วผมตกใจเหมือนกัน
ทำไมอะ
ว่ามีอยู่ใน ชุมชน เก่าแบบนี้แหละ
ค่ะ
แต่ผมไม่บอกแล้วกันยังไม่บอกว่าเป็นเรื่องอะไรให้คุณพูดก่อนแล้วกันว่าคุณเห็นอะไรเชิญเจ้าของเรื่องนะคุณจากับคุณโดนัทนะเชิญครับผม
มันเป็นตำนานตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
เขาเล่าว่าไงครับ
ว่าแถวนี้มีเรื่องมีปอบ
คนนั้นอะผู้หญิงคนนั้นคือเขาผ่านหน้าบ้านเราตลอด แล้วคือมีเหตุการณ์หนึ่งคือพ่อจะเลี้ยงนกไว้หน้าบ้าน เขาเดินผ่านช่วงที่หนูไปยืนดูนกแล้วเขาเหมือนพยายามเหมือนเขาแลบลิ้น คือท่าทางคือปอบหนูก็เลยแบบค่อนข้างกลัว
แกเดิน หน้าบ้านบ่อยมากเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้แกก็ดูโทรมๆค่ะตัวดำมาก
เดี๋ยวผมให้คุณจาเล่าให้ฟังแต่ผมจะถามคุณก่อนว่าคุณเห็นอะไร
หนูเห็น3ดวงวิญญาณหลักๆอันแรกเลยที่เห็นปึ้งเข้ามาเลยเนี่ยเห็นเป็นผู้หญิงแก่ผมหยักศกนิดนึงแล้วก็ผมสั้นๆขาวๆสีคล้ายๆพี่เจเลยแต่ขาวกว่าพี่เจ
ครับ ครับ อืม อืม ผมขาวนะ
ผมขาวค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่ชุดเหมือนคอกลมแล้วเป็นชุดกระโปรงยาวเหมือนชุดคนแก่ที่เขาชอบใส่กันนะที่แขนสั้นๆเป็นเหมือนชุดเดรสคนแก่ที่แบบใส่อยู่บ้านอะไรเงี้ยอีกคนนึงเป็นผู้หญิงสาวเลยค่ะผมยาวเลยแต่หนูรู้สึกไม่ดีกับผู้หญิงคนนี้นะหนูกลับรู้สึกว่าเขาเหมือนกำลังเอาอะไรบางอย่างเช่นการงานการเงินอาชีพ
อ่า ครับ ครับ อืม
แล้วก็เรื่องของความ ต่างๆอายุขัยสุขภาพความรักหลายอย่างเลย
อืม นี่เอาไปครบเลยนะ
จาก
นี่แต่เราพูดไปนี่เอาไปหมดทุกอย่างแล้วนะ
คนในบ้านนี้เราเดี๋ยวต้องลองถามเคสว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้จริงไหมเพราะว่าหนูรู้สึกแบบนั้นเหมือนเขาจะเอาทุกด้านอะกับอีกคนนึงเห็นเป็นผู้ชายไม่ใส่เสื้อ
อ่าอ่า อ่า อืม ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงแก่เอาแค่มีไม่มีก่อนนะคุณคิดว่าในเรื่องราวของคุณมันมีเรื่องของผู้หญิงแก่ไหม มีนะผู้หญิงคนหนึ่งแก่ไหม
อีกคน หนูมองว่า20-30
ผมยาว
ผมยาว แต่ไม่ดีคือผอมนะแต่ความรู้สึกอะ
อืม
energy เขาอะไม่ดี
โอเคมีไหมคุณคิดว่ามีไหมในเรื่องราวของคุณ
อันนี้ไม่เคยเห็น
ไม่มีก็ได้ไม่เคยรู้เรื่องนี้นะ
ใช่
ผู้ชาย
ผู้ชายไม่ใส่เสื้อ
มีอายุไหม
มีอายุค่ะประมาณเกินหนูว่าเกิน45ไปแล้วอะ
อ่าฮะ โอเค
คิดว่ามี
คิดว่ามีโอเคมีอยู่3ดวงวิญญาณนะ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะต่อเรื่องให้เพราะว่ามันเกิดจากความสงสัยของคุณจา
ค่ะ ค่ะ
และเป็นเรื่องในตำนานของหมู่บ้านนี้
ตำนานเลยเหรอ
แถวเนี้ยเขาพูดกันมาตั้งแต่นานมาแล้ว ว่า มีปอบ อ้าวเอาละครับ คุณไปพิจารณาผู้หญิงทั้งสองคนของคุณก่อน
ใช่หนูรู้สึกถึงผู้หญิงคนที่หนูบอกว่าไม่ดีอ่ะ
เดี๋ยวว่ากันนะ มีปอบแต่ตอนนี้ปอบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีอยู่จริงก็ได้กับสถานที่แห่งนี้เพราะว่า เอาง่ายๆ คนที่เขาคิดว่าเป็นปอบ ยังมีชีวิตอยู่ครับ และ อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ด้วย อาจารย์โอครับบ้านหลังนี้หันหน้าไปทางที่อะไรครับ
อันนี้ก็คือทิศเหนือ
ครับ
แล้วก็หลังบ้านเป็นทิศใต้เพราะฉะนั้นนะผลก็คือผู้หญิงของบ้านนี้
อ่าฮะ ผู้หญิงเป็นไง
ผู้หญิงก็จะมีปัญหาทีนี้ตำแหน่งของบ้านเนี่ยที่อาศัยอยู่นะอยู่ฝั่งเสือขาว
มีปัญหา ครับ ครับ
เต็มๆเลย
อืม
งั้นฝั่งเสือขาวเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่อง เลือดตกยางออก
อืม
นี่ก็ต้องระวังนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านหน้าเราเนี่ยมันติดถนนมากเกินไปพี่เจ
ส่งผลไง
กระแสเนี่ย
ครับ
มันไม่มีทางกลับเกลียวหรอกคือเรื่องปากเสียงเรื่องทะเลาะ
ปากเสียงทะเลาะมีไหม
มีแน่นอน ทะเลาะขัดแย้ง
มี อะไรอีก
แล้วก็ ฝั่งนี้นะฮะก็ต้องระวังนะด้านหลังเนี่ยก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเกี่ยวเรื่องหัวใจเรื่องสายตาระบบสายตาคนในบ้าน
หัวใจ สายตา มีไหมหัวใจสายตาในบ้านนะคนในบ้านนะมี
บ้าน ตอนนี้สภาพบ้านคือเขาเรียกว่าบ้านตกยุค
บ้านตกยุค หมดพลังว่างั้นเถอะ
หมดพลัง
มาถึงตรงนี้ผมเข้ามาบริเวณที่เป็นจุดที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นพื้นที่ส่วนกลางของบ้านนะคุณยายสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
เป็นลาน สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณยายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บ้านมันหมดยุคเนี่ยมันทำให้เป็นยังไงเอา
ความเจริญมันยากพี่เจ
ยากที่จะเจริญขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ยากที่เจริญขึ้นความเจริญคืออะไรครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็ตำแหน่งการงาน
อ่ะเป็นไหมอ่ะ
เป็น
การเงินยศตำแหน่งหน้าที่การงาน
เป็นหมดเลย
ทั้งที่เด็กรุ่นใหม่นะ
อ่าฮะ
เป็นกับคุณด้วยเหรอ
การงานค่ะ
โดนกันซีน
การงาน
หนูรู้สึกว่าเขาโดนกันซีน
โดนกันซีน
โดนกลั่นแกล้ง
เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้คุยกันนะไม่ได้แอบคุยกันนะบอก
ไม่
ไม่เดี๋ยวเขาใส่ชุดงานเดี๋ยวมีปัญหา
ก่อนนะ เฮ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษ
<laughs> คือเป็นอย่างนั้น โอเคอันนี้เดี๋ยวไปพูดต่อแล้วกันหลังบ้านแต่แค่
หลังไมค์หลังไมค์
ยืนยันก่อนว่าบ้านถ้าเราอยู่บ้านที่มันตกยุค
ใช่
บ้านที่พอตกยุคแล้วไม่ได้รีโนเวท
ใช่
จะทำให้มีปัญหาเรื่องนี้
ใช่พลังงานมันไม่ได้ส่งเสริมนะภายในบ้าน
โอ้ยอันนี้ ตอนนี้เป็นกันทั้งประเทศนะครับ
ใช
<laughs> ห่นูก็
<laughs> คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อ
ครับ
เรื่องที่รู้สึกกังวลนั่นคือเรื่องของ
ปอบ
ปอบเขาห้ามพูดชื่อคนคนนี้ด้วย
อืม
ทำไมอะเดี๋ยวจะรู้เงี้ยเหรอ
ถูกไหมครับ เขาห้ามพูดถ้าคุณถามชื่อว่าคนคนนี้เป็นใครไม่มีใครกล้าพูดชื่อนะ
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์
ขอบคุณครับสปอนเซอร์ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับหรือ
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
คนที่ร่วม donate หรือสนับสนุนรายการนะฮะก็เพื่อที่จะทำให้เราได้ไปต่อได้ไป
ครับ อือฮึ ครับ
ใช่
ไกลมากขึ้น่นะ
ใช
ขอขอบคุณเอศักดาคมค่ะ
แกสนับสนุนเรารายการมาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยจนถึงปัจจุบันโดยที่ว่าก็ไม่ต้องขายอะไรแต่
ค่ะพี่ โอ้ 10 ปีเลยอะ
ไม่ได้มาบอกว่าพี่เอรวยแล้วแจกเงินนะแต่พี่เอเป็นคนทำบุญตลอดครับ
ค่ะ ใช่
อ่าฮะ
ถ้าคุณติดตามแกนะคุณจะเห็นว่าแกสร้างเจดีย์
อืม
อือฮึ
สร้างนู่นสร้างนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ครับ
รวมทั้งตอนนี้แกก็สนับสนุนรายการเรา
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้บอกนะ
ครับ
ว่าสนับสนุนรายการเราแล้วชีวิตจะดี
ค่ะ
อือฮึ
แต่ชีวิตแกดีจริงๆคนที่เรามาช่วยเราไม่เคยเก็บตังค์
อืม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็เหมือนว่าคุณได้ช่วยเหลือเขานั่นแหละ
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นนะพี่เอศักดาคมขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ <chuckles>
ที่อยู่กับเรามานานแสนนานขนาดนี้
ขอขอบคุณ Hello Solar ค่ะ
คิดจะติดโซลาร์เซลล์คิดถึง
อ่าฮะ
Hello Solar
ฮัลโหลโซล่า
ค่ะ
เลยผมบอกเลยนะฮะเขามีตั้งแต่ 3 5 10
อ่า
อือฮึ
ไปจนถึงระดับโรงงานเลยคุณสามารถติดตั้งได้ไม่ว่าคุณมีค่าไฟขนาดไหน
โอ้โห ค่ะ
ไม่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลเราก็จัดให้คุณได้
อ่าฮะ ครับ
เห็นว่าผ่อนได้ด้วย
ผ่อนได้ด้วยครับผ่อนกับธนาคารเลยเหมือนถ้าคุณอยากจะผ่อนคุณก็ลองดูว่าเวลาคุณกู้ซื้อรถคุณกู้ยังไง
เออ อ่
อ่า
ลักษณะการผ่อนก็เป็นแบบนั้น
า ลักษณะเหมือนกัน
อ่าฮะ
ก็อยากติดโซลาร์เซลล์คิดถึง Hello Solar ครับผมโทรเลย
ค่ะ
ขอขอบคุณ SD1 Thailand
เป็นร้านแต่งรถที่ครบวงจรเลยพี่เจแล้วตั้งอยู่บนเส้นพันนกตัดใหม่
มีอุปกรณ์ตกแต่งรถมากมายเลย
ครับผม
แล้วก็พร้อมให้บริการครบวงจร
Walk in เข้าไปได้ เลยเพราะเขามีอุปกรณ์พร้อมแล้ว
Walk in ได้เลย
แล้วก็มีช่าง
ใช่ ครับ
ไร้คอยที่จะดูแลคุณที่โดดเด่นมากๆเลยเนี่ยนะ
อืม
ค่ะคืออะไรพี่
เขาเรียกว่า Lollolith
คืออะไรอ่ะ
Roller lid เนี่ยคือใครที่มีรถกระบะเนี่ย roller lid เนี่ยมันจะเป็นหลังคาที่ปิดด้านล่างของกระบะครับสมมตินี่กระบะใช่ไหมมันก็ปิดกระบะไปเลยแล้วฝนตกเห็นไหมมันก็ไม่เปียกเข้าไปติดตามได้เลยนะที่เพจ
ค่ะ
SD1 Thailand ครับผม
SD1 Thailand
สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่หน้าร้าน SD1 Thailand ครบเครื่องเรื่องของแต่งรถต้อง SD1 เลยค่ะ ตอนนี้นะคะร้านของเราเนี่ยมีหน้าร้านตั้งอยู่ที่ถนนพระเทพตัดใหม่นะคะ แล้วก็พื้นที่ของเราเนี่ยพร้อมให้บริการลูกค้าสามารถเข้ามาจอดรถ แล้วก็รับการติดตั้งได้เลยค่ะ ของเรานะคะก็จะมีทีมช่างคุณภาพ และก็สินค้าของเราก็คุณภาพเช่นเดียวกันค่ะ สินค้าอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็น roll bar พร้อมถาด rack ค่ะ ลูกค้าก็สามารถติดต่อเข้ามาและรับบริการติดตั้งได้เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ สินค้าตัวขายดีเราจะแนะนำเลยก็คือ roller lid ฝาปิดกระบะท้าย มีทั้งระบบ manual และระบบไฟฟ้าค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการสามารถรับกาแฟและน้ำเปล่าบริการฟรีพร้อมกับที่นั่งรอค่ะ นอกจากนั้นเรายังมีสินค้ามากมาย ลูกค้าสามารถลองดูแล้วก็ติดต่อเราเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับร้านของเรานะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ถนนพระเทพตัดใหม่ ลูกค้าสามารถ walk in หรือว่าทักเข้ามาใน contact ของเราทุกที่ได้เลยค่ะ SD1 Thailand ครบเครื่องเรื่องของแต่งรถแน่นอน SD1 Thailand แต่งครบจบที่เรา
และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ กดเลยจ้า
ถ้าตรงเนี้ยหนูยังเห็นผู้ชายอันนี้หนูวิวท้องตรงนี้เลยพี่เจหนูเห็นผู้ชายที่ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้นชัดเจนละไม่ใส่รองเท้ายืนอยู่ตรงบริเวณนั้นค่ะ
ผู้ชายนะ
ผู้ชายยืนตรงนั้นเลย
นี่
ใช่เขายืนเฉยๆแล้วเขาก็เหมือน ตัวชุ่มเหงื่อเหมือนตัวมีเหงื่อชุ่มเหงื่อ แล้วก็ยืนเฉยๆเนี่ยแหละค่ะเหมือนร้อน
มันบอกได้ไหมว่าเป็นคนในยุคไหน จาก
ยุคไหนเหรอ
การแต่งกายหรือทรงผม
ย้อนกลับไปไม่น่าจะเกิน 50-60 ปี
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมอย่างนี้
ไม่ใช่พี่มันเป็นเหมือนวิญญาณที่อยู่และสถิตอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยเนี่ยบ้านหลังเนี้ยชัดเจน
หลังไหน
หลังที่เรายังไม่ได้เข้าอ่ะ
อ๋อแปลว่าเขาอยู่ตรงนู้นแล้วเขามาคุยตรงนี้
คือเหมือนเขาเดินได้หมด
ผู้ชายคนที่คุณบอกว่ามีเนี่ยคุณจา เป็นลักษณะอย่างที่เขาว่าไหม
หนูไม่แน่ใจว่าใช่ แต่จะบอกว่าเป็นพ่อแก่ก็คงไม่ใช่เพราะว่ากางเกงขาสั้นเนาะ
เกงขาสั้นคือหมายถึงไงพ่อแก่เราใส่เกงขายาว
ใช่ ไม่หนูไม่แน่ใจว่าพ่อแก่
ใส่อะไรหรือเปล่า
ใช่
อ่าฮะแล้วแกถอดเสื้อไหมปกติแกถอดเสื้อไหม
หนูเคยเห็นแค่เงาอยู่ตรงเนี้ย
อะไรนะ
อะไรนะ
เหมือนบรรพบุรุษมากกว่า
เหมือนตาเหมือนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใครนะคุณแม่
ตาเสม
ตา
ตาเส
ตาเสมเกษมอะค่ะ
ตาเสม
เกษม
ใช่
ตาเสมคือเป็นสามีของแม่เหรอ
ไม่เป็นเพราะเป็นตาของนี่
ของคุณยายเหรอ เขาทำอะไรคุณตา
คุณตากำลังยืนเกาะไหล่ค่ะ อยากได้บุญค่ะในลักษณะที่หนูเห็นเนี่ยเหมือนกับ ไม่ได้สงบสุขหรือสุขสบายเท่าที่ควรจะเป็น ลักษณะแบบนี้คือยังมีห่วง ยังมีความทุกข์ร้อน
ผมถามคุณตาคุณตารู้สึกถึงพลังงาน ดวงวิญญาณอื่นๆที่ไม่เป็นมิตรกับบ้านหลังนี้ไหม
มันมีอยู่คุณตาบอกเงี้ยค่ะมันมีอยู่ ค่ะ แต่แกพูดเสียงไม่ได้ดังมากเท่าที่หนูพูดนะ แกเป็นคนพูดแบบ เหมือนสงบปากสงบคำจิบปากจิบคอพูดนิดนึง
ใช่ไหมฮะใช่ใช่นะใช่นะโอเคผมอยากให้คุณตานะ ทำยังไงก็ได้ ให้โดนัทรู้สึก คุณตาทำได้ไหม
ต้องให้คุณตาลองค่ะอันนี้หนูก็ไม่ทราบ
ทุกสิ่งเราต้องลองได้นะลูกเนาะโอเค
โดนัทตั้งสติแล้วก็ทำสมาธินิ่งๆนะคะ ว่างๆไม่ต้องคิดอะไรเลย
คุณตาทำอะไรอยู่ครับ
ไม่ได้สัมผัสตัวค่ะคุณตาค่อนข้างให้เกียรติ เหมือนคุณตาเป็นคนที่ให้เกียรติผู้หญิงอะ จะไม่ได้แบบโดนเนื้อต้องตัว แล้วก็อยู่ข้างๆฝั่งซ้ายค่ะ
นี่นะ
ใช่ค่ะเยื้องไปข้างหลังนิดหน่อย
คุณตาลองทำให้น้องโดนัทรู้สึกหน่อยครับ
คุณตาเดินมาข้างหน้าน้องค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนพยายามที่จะเอื้อมไปสัมผัสมือน้องแต่ว่ามันคว้าแล้วมันวืดอะพี่มันใช่
รู้สึกเย็นๆค่ะมันมีคนเดินผ่าน
จริงปะเนี่ย
มันหวิววิวไป
วิววิวจากฝั่งนี้ไปนี่ด้วยไม่ใช่ฝั่งนี้มานี่ด้วย มันหวิวหลังจากที่เขาพูดหรือมันหวิวก่อนที่เขาพูด
ก่อนมันแบบเย็นๆตรงแขนข้างเดียว
โอเคอันนี้ คุณไม่ได้ถูกเขาพูดชักนำแล้วให้คุณรู้สึกนะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะอันนี้คุณรู้สึกเองก่อนนะ
ค่ะ
โอเคคือสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ย จาได้มีการฝันเมื่อ
ประมาณเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วเองเหรอ
ก่อนใช่
ประมาณเดือนที่แล้ว
ไม่นานมาก
ฝันว่า
ฝันว่าคนที่เขาลือกันว่าเป็นปอบมาเดินมองอยู่หน้าบ้านแล้วทีนี้มีเสียงผู้หญิงตะโกนขึ้นมาตะโกนมาว่าอย่าให้มันเห็นตัว เดี๋ยวมันจะกิน แต่ทีเนี้ยยายที่เป็นแม่ของแม่ หลบไม่ทันแล้วเราเห็นประตูบ้านเปิดอยู่เราก็เลยจะไปปิดให้ยาย แล้วทีนี้ปอบมันจะวิ่งเข้าบ้าน แต่ว่าหนูเอาก้านมะยมตีออกไปสู้สุดแรง ตีออกไป หลังจากนั้นไม่นานแฟนก็มาฝันต่อ
ฝันติดต่อกันเลย
ไม่นานมาก
อ่าฮะฝันว่าอะไร
หนูฝันว่าตอนหนูหลับอยู่แฟนหนูนอนข้างๆใช่ไหมหนูตื่นมามีคนเคาะประตูหนูก็เลยไปแง้มดูทีเนี้ยเหมือนเขาพยายามจะดึงประตูเข้าห้องแล้วทีเนี้ย เขาก็บอกว่าจะเข้ามาแล้วเขาก็แลบลิ้นยาวหนูก็เลยหยิบมีดบนโต๊ะไปฟันลิ้นเขาแล้วก็ปิดประตูดังปัง
สิ่งที่ฝันบอกอะไรไหมครับสองคนนี้
ในฝันจากที่ฟังนะคะ
ครับ
รู้สึกว่ามันก็มีบางอย่างแปลกๆแต่มันก็ เหมือนเป็นลางบอกเหตุหรือเป็นนิมิตบางอย่างมากกว่าที่จะเป็นสิ่งที่เข้ามาแฝงจริงๆ
โอเคจานโอครับคิดว่าไง
ค่ะ
ต้องลองไปนิดนึงนะครับเจ
ต้องลองเข้าก่อนนะ
ลองเข้าก่อน
โอเคอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมขอคัดคนเข้านิดนึง ขอกล้องไปแค่ตัวเดียวนะ อันนี้เราเข้ามาบริเวณหลังบ้านนะ
อืม
หลังบ้านของบ้านหลังนี้เป็น
หนูเห็นผู้หญิงชุดขาวแต่อายุเยอะแล้วนะคะยืนอยู่บริเวณหน้ารูป
ตรงไหนครับ โอ้โหอันนี้ครับผมบอกเลย
ผมสั้นๆซอยๆอะค่ะ
อันนี้บรรดาญาติ
เดินเลยค่ะ
อยู่นี่หมดเลยนะจามาจาตามพี่มา อันนี้บรรดาญาติหมดนี่เลย นี่ใครบ้างเนี่ยจารู้ไหม
หนูเรียกเป็นยายทุกคนเพราะที่บ้านเขาสอนเรียกยายใช่
เป็นยายทุกคนนะคุณเห็นอยู่ไหนคุณส้ม
หนูเห็นยืนอยู่หน้าหิ้งพระเลยค่ะแต่ว่าลักษณะอะคล้าย
นี่นะ ไม่ใช่หิ้งพระหน้าภาพศพ
อ๋อหน้าภาพศพขอโทษค่ะมองเป็นหิ้ง
ครับ
แต่ลักษณะทรงผมแล้วก็ลักษณะใบหน้า คล้ายกับคุณยายที่อยู่ขวาสุดแล้วก็ยังคงเห็นคุณตาเสม
ตาเสม
ยืนอยู่หลังพี่เจ
ตาตั้งแต่ข้างนอกนะที่ถอดเสื้อนะ
เข้ามาค่ะยืนอยู่หลังพี่เจแต่ว่าแค่เหมือนเข้ามาดูว่าทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ผมพาเดินก่อนนะรอบๆ
โทษนะคะบ้านนี้เคยมีกุมารไหมเพราะหนูเห็นเด็กยืนอยู่ตรงนู้นหรือเคยแท้งไหมคะ
มาผมชอบคำนี้ อะไรนะ
เรื่องแท้งต้องถามพวกป้าเลย
กุมารนะ
กุมาร <laughs> พวกป้า
มีกุมารไหมผมตะโกนถามข้างนอกไม่ต้องเข้ามานะฮะข้างนอกมีกุมารไหมฮะ
มีอยู่บ้านนู้น
มีอยู่บ้านนู้นนะ
ผู้ชายนะคะ
เด็กผู้ชายนะ
ผู้ชายใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะเห็นอยู่ตรงมุมนู้นค่ะตรงโอ่งค่ะ
อยู่ไหนครับ มุมนี้นะ
หน้าตู้กับข้าวใช่
เป็นคนไปเข้าฝันเขาหรือเปล่าไปแกล้งเขาหรือเปล่า
เปล่านะ เขาพูดคำว่าเปล่านะ
พี่ถามหน่อยในนี้มีวิญญาณปอบไหม
ไม่รู้มันเชื่อได้ว่าน้ำชี้มาที่น้องจ่า
อุ้ย ทำไมอ่ะ
ไม่รู้แล้วก็บอกว่าก็เคยมี
จามยังเด็กอยู่เลย
แล้วก็แบบ เหมือนปิดปากแล้วก็ชี้มาที่น้องชี้มาที่จ่า
จามีอะไรที่รู้สึกว่าฉันผิดปกติไหม
ไม่
โอเค จามีอะไรที่รู้สึกว่าแฟนผิดปกติไหม
ไม่นะ
ที่น้องจ่าไม่ได้แปลว่าจาต้องเป็นปอบนะพี่เจหนูกลับรู้สึกว่าเขาอะจะให้สื่อสารหรือเขาพยายามที่จะ บอกเป็นในๆว่าไอ้วิญญาณเนี้ยมันสื่อสารกับจาอยู่
เหรอ เด็กคนนี้เหรอ
ในความเซนส์หนูนะ ในเซนส์หนูนะ
จาก เคยสื่อสารหรือรู้สึกสัมผัสอะไรกับไอ้ น้องกุมารนี่ไหม
กับปอบด้วย เคยไหม
เหรอ
นอกจากฝัน
ไม่เคยมีแค่เขาเดินผ่านหน้าบ้านแล้วหนูรู้สึกกลัวไม่อยากเขายุ่งไม่อยากยุ่ง
อืม
คือถ้าเขาเดินผ่านหน้าบ้านอยู่หนูจะไม่เลี้ยวรถเข้าบ้านเลย
อืม
ให้เขาเดินผ่านไปก่อนยอมวนรถอีกรอบนึง
เนาะเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรพี่
มีเพื่อนป้าๆมา แล้วเดินออกไปแล้วไปสวนกับ
คนนี้
คุณยายท่านนั้น แล้วกลับเข้ามาผีเข้า
อุ้ย
มีอาการชัก
อื
ต้อง
ม
เอาไปให้พระ เคลียร์ให้
จัดการเลย
แต่เด็กคนนี้รู้เรื่องพอน่าจะพอรู้เรื่อง
ก็น่าจะพอรู้เรื่องแต่มันไม่กล้าพูด
กลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไรลูก
มันไม่กล้าพูด มันพูดคำแค่ว่ากลัวยาย
ยายคนไหน
ยายที่ไม่ดี
อยู่ในมีชีวิตอยู่ไหมยายที่ไม่ดีเนี่ย
ไม่ได้อยู่ที่นี่
อันนี้เป็นบริเวณหลังบ้านที่ ทุกวันนี้ยังใช้ทำขนมอยู่ปะ
ใช้แค่เตาหน้าพี่เจค่ะเตาเหล็กใช่
เตานี้นะเตาเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาคุณยายออกมาทำขนมตอน ดึกๆดื่นๆไหมเนี่ย
ตี 3ตี 4
นี่เป็นป่ากล้วยนะครับ คุณส้นอยู่หลังกล้องอยู่นะ
รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามอ่ะพี่เจ
รอตามพวกเราอะนะ
เออเยอะเลยว่ะ เยอะเลยนะ ไม่ใช่คนเดียวนะ อุ้ยน่ากลัวว่ะ
น่ากลัว รู้สึกถึงพลังงานแต่ยังไม่เห็นดวงวิญญาณใช่ไหม
เออรู้สึกคือข้างหลังอ่ะเดินตามเป็นพวนเลยพี่มีตาเสมีอะไรอย่างเงี้ย
เดินตามมาด้วยนะ
เออแต่ว่าหนูแค่รู้สึกว่าเขาแบบกำลังเล่นสนุกอ่ะ
ผมคิดอย่างนี้ที่คุณบอกเดินตามจาเดินนี้ที่คุณบอกเดินตามอ่ะ คือจะเห็นเลยแม้กระทั่งคุณป้า
อืมเขาก็เดินตามเออ
หรือยายอ่ะเขาจะเป็น feel เดิน
เป็นวัฒนธรรมแบบครอบครัวปะ
ไม่น่าเป็น feel แบบอยากเห็นอยากรู้ซึ่งผมเข้าใจคำว่าดวงวิญญาณเดินตามมาดูอะว่ามันทำอะไรกันวะ
อยากรู้ อืม ใช่ใช่ใช่
คุณเจออะไรอีก
มันเป็นผู้หญิงใส่ผ้าถุง
ตรงไหนลูก
อยู่ตรงต้นกล้วยตรงนู้นค่ะตรงนั้นเลยพี่เจ
นี่นะ
ใช่ อืม
มองเป็นปอบมั้งนะ
ลักษณะเขาคล้ายๆหญิงชาวบ้านแล้วก็ปากเลอะเลอะ
เลอะอะไรกินอะไรมา
เลอะเหมือนเลือดเหมือนสิ่งปฏิกูลอะ
กินขี้
คล้ายๆว่ะพี่
เหรอ
ตรงๆเหมือนเลือดเหมือนสิ่งปฏิกูลเหมือนแบบ มันเลอะอะมันไม่ใช่สิ่งดีอะ
คุณบอกหน้าเขาสิหน้าเขาเป็นยังไงเผื่อ
หน้าเขาเป็นยังไง
จาฟังแล้วจาจะ รู้สึกว่าเอ้ยคนนี้ฉันรู้จัก
ยังสาวอยู่นะ
เอาคนที่สาวนะ
คนนี้สาวนะ
อืม
แล้วก็ผมยาวหน้ารูปไข่ค่ะ
อืม
แล้วก็มีคางแหลมๆ
อืม
สวยเลยแต่เป็นความสวยที่แอบสยอง
สวยสยอง
สวยสยองเพราะว่าไอ้คราบเลอะๆที่ปากเขาเนี่ยแหละหนูรู้สึกว่ามันไม่ปกติ
เป็นปอบไหม เขาจะบอกไหมล่ะน้อง
หนูไม่รู้สึกว่าหนูไม่รู้คือเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นปอบไหมเขาก็คงไม่ยอมรับเนาะแต่หนูรู้สึกว่าเขาหนึ่งเขากินสิ่งปฏิกูลหรือสิ่งไม่ดี
อืม อืม เออ
กับสองคือ เขาสถิตอยู่ที่นี่หรือเขาสิงสถิตอยู่ที่นี่มานานแล้วเกิน 50 ปีแล้วแล้วเขาอยู่ที่นี่โดยที่ยายอะยายข้างนอกอะยังเด็กๆกันอยู่เลยอะ
อืม อืม
เออยังสาวๆรุ่นๆกันอยู่เลยอะ
อืม
คืออาจจะเป็นรุ่นยายด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บ้านหลังนี้เคยมีใครบูชาลักษณะของฤาษีหรือพ่อแก่ไหมคะ
ฤาษีพ่อแก่
มีบ้านนู้น
บ้านนู้น
ทำไมคุณถึงถามถึงฤาษีพ่อแก่
หนูเห็นเขายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ้าว มาอยู่บ้านนี้ซะงั้น
ชุดขาวนะ
นั่นไง
ชุดขาวก็แสดงว่า
ยังไงมีเหรอคุณยาย
เคยมีค่ะ
ที่บ้านนี้เหรอ
ค่ะ
อ้าว
อันนี้หนูไม่รู้นะ
ไม่รู้ยังไงคุณยายว่าไง
แต่ก่อนนี้
มีไวเลสอยู่ไหมคุณยายมีไวเลสอยู่ไหม
แต่ก่อนนี้
โอเคอ่ะพี่ได้ยินพี่อยู่เนาะ
หนูเคยเห็นเป็นคนแก่มากแล้วมีหนวดยาวๆ
คำว่าแก่มากเนี่ยหนูตีสัก80 90นะ
อืม
แต่ ไม่ได้ถึง100ไม่ได้ง่อมแล้วก็
ไม่เป็นไรอ่ะ 8 9 10แล้วไงต่อ
หลังไม่ได้ค่อมนะคะหลังตรงแล้วก็อันนี้หนวดยาวเห็นด้วยกับคุณยาย
อือฮึ
แล้วก็ใส่ชุดขาว
ใส่ชุดขาว
ยืนเอามือพิงเขาเรียกอะไรเอามือพาดหลังอยู่อย่างเงี้ย
เอามือ ไขว้หลัง
เหรอ
ไพ่หลังอยู่อย่างเงี้ย
ทำไมคุณยายถึงรู้ว่าเป็นมือไขว้หลัง
ค่ะเพราะว่าเคยเห็นเขาค่ะ
เคยเจอพลังงานที่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เขาอยู่แล้วค่ะเขาสถิตอยู่นี่แต่เขาเป็นพลังงานที่ดีนะคะ
อืม อ่าฮะ
ไม่ใช่ไม่ดีนะพี่เจแต่ไม่มีใครคุมแต่ไม่มีใครบูชาเขาเลย
ผมถามเขาได้ไหม รู้ ผมถามเขาได้ไหมเขายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ การเสียชีวิตของ ป้าป้ายายาย เกี่ยวข้องกับปอบเกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณอื่นไหม
ก็ป่วยตายนี่
เขาป่วยตาย่
ป วยตาย
เขาพูดว่าก็ป่วยตายแก่ตายกันหมดนี่จะเกี่ยวอะไรกับคนกับผีสางนอกบ้านล่ะเขาพูดคำนี้
โอเค คุณสบายใจได้นะคุณสบายใจได้นะแปลว่าไม่ได้เกี่ยวกับผีปอบผีเปิบที่ว่ากันทั้งหมด
ไม่ ไม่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 
แก่ตายปกติเป็นเรื่องของกรรม
ป่วยตายค่ะป่วยและแก่ตายค่ะคุณยายขาคุณยายเคยแท้งลูกหรือเคยมีใครในบ้านนี้แท้งลูกไหมคะ
คะ ไม่มี
ไม่มีเลยเนาะแล้วกุมารมีไหมในบ้านหลังนี้
ไม่มี ไม่มี
มีแต่บ้านนู้น
มีแต่บ้านนู้น
คือหนูเห็นเด็ก
ซึ่งจะเป็นคนละคนจากที่เราเห็นด้านหลังนู้น
คนละคนคนละคนหรือบ้านนี้ไม่ได้มีกุมารตนเดียวหรอ
เคยมีอีกตนหนึ่งแต่ว่าเอาไปจำเลยแล้ว
ฮะ
ผู้ชายปะ
หนูไม่รู้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง
หมายถึงมีอีกตนคือมีอยู่บ้านนู้นหรืออยู่บ้านนี้
อยู่บ้านนู้น
อยู่บ้านนู้น
มีใช่รวมกับที่มีอยู่ก็คือสองแต่ว่าเขาเอาไปจำเริญแต่เอาไปจำเริญองค์หนึ่ง
สองนะ โอเคผมถามอาจารย์โอในพื้นที่รั้วเดียวกันเนี่ย กุมาร โยกย้ายบ้านได้ไหมฮะ
ได้
ได้นะ
ไปได้ทั่วแหละ
ไปได้ทั่วนะกระโดดข้ามไปบ้านนู้นได้ไหม
อือฮึ ได้
จริงป่ะ
จริง
ไอ้บ้าเอ้ยนี่กุมารบ้านอื่นมานี่หรือเปล่า
อ้าวไม่แน่นะเพราะว่าถ้าเจ้าที่เจ้าทางหรือมันไม่ เขาไม่ได้มีกฎเกณฑ์หรืออะไรมากเนี่ยก็เป็นเด็กก็มาเที่ยวเล่นได้
แปลว่าเขามาอยู่ที่นี่คืออย่างที่อาจารย์โอบอกคือเขาสามารถมาอาศัยได้เพราะว่าพลังหยางพลังหยิน
ใช่หยินมันเยอะแล้วคุณยายก็คือจริงๆเขาไม่ใช่ของไม่ดีหรือวิญญาณไม่ดีนะพี่เจหนูมองว่าเขากลัวคุณยายเหงามากกว่า
อ๋อเหรอ
เหมือนเขามาอยู่เป็นเพื่อนอะแต่ความแบบอยู่เป็นเพื่อนก็ไม่ได้ทำให้คุณยายลำบากใจอะคุณยายก็นอนหลับปกติ
เหรอ คุณยายเคยได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยไหม ไม่เคยไม่กลัวนะเพราะตี 3คุณยายยังออกไปทำข้างหลังเลย
ไม่น่าผีไม่น่ามีเวลาได้หลอกคุณยายคุณยายไม่ให้เวลาผีหลอก
อันนี้คือนี่อาจารย์โอ
อุ้ยมันคืออะไรอะ
บ้านเขาเหมือนมีการต่อกันมาครับ
อันนี้มันคืออะไรพี่รางน้ำเหรอ
รางน้ำ
รางน้ำค่ะ
ก็คือบ้านเนี่ยอาจจะมีโซนไหนโซนหนึ่งก่อนแล้วก็ต่อเติมออกมา
อืม
ซ้อนหลังคากันนี่
อันนี้มันเหมือนบ้านซ้อนบ้านเนาะ
ใช่
อย่างนี้อาจารย์โอมองเรื่องฮวงจุ้ยยังไงครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนี้ผมก็มองเสียแหละพี่เจ
เสียนะ
เสีย แล้วยิ่งไม่ได้เก็บกวาดทำอะไรให้เป็นเรียบร้อยแล้วทำให้รกเนี่ยยิ่งเสียไปใหญ่เลย
ส่งผลไง ส่งผลยังไงส่งผลยังไง
โอ้โหนี่การเงินแหละฝั่งเนี้ย
อ่าฮะการเงิน
การเงินการงานทุกอย่าง
อืม
มังกรถ้าอยู่ฝั่งนี้เขาเรียกมังกร
อืม
มังกร ตายละจบเลย
อืม
คือเรื่องของโชคลาภการเงิน
ครับ
ต้องอยู่ฝั่งนี้สิ่งที่ดีอยู่ฝั่งนี้ ทุกอย่างต้องอยู่ฝั่งนี้หมด
คุณบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่มันมีปัญหาทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องการเงินเรื่องการงานเรื่องอะไรอันนี้ผู้หญิงคนนี้อยู่ไหน
คือเขามาได้หมดเลยพี่เจ
หรอ
แล้วเขามาเขาแบบเหมือนพยายามที่จะมาสืบว่าเราคุยอะไรกันหาเขาเจอไหมหาอะไรเจอไหมเออผีขี้เสือก
ขี้เสือก
แล้วก็ มีเหมือนพระภูมิแต่อยู่ตรงหน้าบ้านเลยพี่เจ
ครับ
อันนี้ที่เก่าพระภูมิ
ที่เก่าพระภูมิ
ไหน
ใช่ข้างหน้าเปิดประตูออกไปก็คือจะเป็นที่เก่าพระภูมิ
เออรู้สึกถึงพระภูมิอยู่หน้าบ้านไม่ได้อยู่ที่ศาล
โอเค
อยู่เนี่ยตรงประตู
แปลว่าเขาไม่ยอมย้ายตามไปเหรอ
ก็ไม่รู้อันนี้ก็อาจจะยังอยากอยู่ที่เดิมมั้ง
อ่าฮะเอาถ้างั้น
หรือที่เดิมมันเป็นที่ของเขาหรือเปล่า
เราขอคุยกับพระภูมิได้ไหม
ได้ค่ะ
ท่านคุยใช่ไหมสวัสดีครับ
ได้ค่ะ เดิมๆนะ หมายถึงว่าอยากให้ที่เนี่ยเหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิมเดิมๆนะ
ก็ช่วยพระภูมิท่านช่วยได้ไหมช่วยให้การงานการเงินดีได้ไหมถ้าอยากได้เหมือนเดิม
มันล่อยหล่อไปหมดแล้วค่ะ
คืออะไรล่อยหรอ
เหมือนพลังงานต่างๆที่มันจะเสริมต่างๆให้กับเจ้าของบ้านหรืออะไรเงี้ยมันล่อยหล่อไปหมดแล้วพระภูมิก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ได้ทำบุญส่งเสริมให้ท่าน
อุ้ยก็เพิ่งทำบุญบ้านนะ
ไม่ได้ไหว้
ใช่แต่ว่าศาลย้ายมานี่แล้วเขาก็เลยว่าแต่ที่นี่กัน
เพราะเขาไม่ได้อยู่ที่นู่นค่ะเขาอยู่ที่นี่
อ่ะ อ๋อ อันบางทีผมก็
งงตะกะใช่ไหม
บางทีไม่เข้าใจตรรกะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เหมือนพี่เจมีบ้านสองหลังใช่ไหมพี่เจอยู่บ้านที่พี่อยู่ปัจจุบันใช่ป่ะ
แต่หลังนี้ไม่มีบ้านแล้ว
เออแล้วหนูไปหาพี่ที่บ้านอีกหลังนึงอ่ะหนูเอาของไปให้ไปวางอ่ะแต่พี่ไม่เคยออกมาเลยอ่ะพี่จะได้กินไหม
ทำไมเขาไม่ถึงไปบ้านใหม่อ่ะ
ก็เขามันไม่ใช่เขาไม่ได้รู้สึกมันเป็นที่ของเขาอะค่ะ เขาไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าอยู่หรือมันเป็นที่ของเขาอะ
จริงๆเขาน่าจะมาเข้าฝันเนาะมาบอกก็ยังดีเนาะว่าเอ้ยฉันไม่ได้อยู่บ้านนี้นะถูกไหมเราจะได้ตรัสรู้
รู้
บางทีผมก็ไม่เข้าใจนะเรื่องแบบนี้ไม่เข้าใจ
เขาอาจจะไม่ได้มีพลังที่จะสื่อสารกับคนในบ้านได้ขนาดนั้นก็ได้นะพี่เจเพราะพลังงานเขาก็น้อยน้อยนะ ถือว่าน้อยแต่เป็นพระภูมิแน่นอนไม่ใช่เจ้าที่เฉยๆอะมีชฎามีอะไรอย่างงี้ด้วย
หรอ ตรงนี้คือเขาอยู่นี่เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวว่ากันว่าจะต้องทำยังไงนะ
ค่ะ
จะได้ไหว้เขาจะได้ส่งกันให้ได้
ค่ะ